เอาละครับสวัสดีนะครับผมมาพบกันแล้วผมสำหรับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า ถึงตอนที่ สองพันแปดร้อยหกสิบหก นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับ ปรมาจารย์ปีศาจเปลวเพลิงและปรมาจารย์โลหิตเฉินได้เดินทางมาจากอาณาจักรโลหิตสวรรค์เพื่อทำการใช้งานอนุสาวรีย์ที่แตกหักโลหิตสวรรค์หลังจากนั้นไม่นานอนุสาวรีย์โลหิตสวรรค์ก็เริ่มทำการสะดบข้อมูลตุ้มคลื่นพลังงานที่แปรปรานได้ซัดถมเข้ามาทั่วทั้งอาณาจักรโลหิตสวรรค์และพื้นที่รอบๆระเมทั่วปรมาจารย์ปีศาจเปลวเพลิงยังคงพยายามไปอย่างป่าเพื่อที่จะหาข้อสรุปและหลังจากที่ใช้เวลานานในที่สุดก็สามารถสรุปได้แย่แล้วปรมาจารย์ปีศาจโลหิตเชิญหวงตื่นนานไม่ใช่ลูกหลานของเจ้าแม้แต่น้อยแต่เป็นขอบเขตต่อสูงสุดของพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดข้าสัมผัสได้ถึงความเชื่อมโยงระหว่างหวงจือกับพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดปรมาจารย์ปีศาจเปลวเพลิงได้กดไปอย่างป่าอะไรนะปรมาจารย์ปีศาจเชิญรู้สึกหงุดหงิดที่เขาถูกหลอกลวงโดยขอบเขตต่อสูงสุดจากพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดและประเด็นสำคัญก็คืออีกฝ่ายได้นำหินต้องคำสาปโลหิตสวรรค์ไปเป็นตะบันป่าแม้ว่าหินต้องคำสาปโลหิตสวรรค์จะมีผลลัพธ์ที่ร้ายแรงและไร้ประโยชน์แค่ไหนมันก็ยังเป็นสมบัติที่มีกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สี่จูเจ้าสามารถคาดเดาได้หรือไม่ว่ามันเป็นฝีมือของผู้ใดปรมาจารย์ปีศาจโลหิตเชิญได้ทำการสอบถามขอบเขตตองสุพุ่นดีที่ทำการฆ่าตัวตายข้ารู้ว่ามันคือเย่เทียนจากพันธมิตรอาจากต้นกำเนิดปรมาจารย์ปีศาจเปลวเพลิงได้กล่าวขึ้นมาเย่เทียนอย่างนั้นเตอตัวตนที่สังหารอาสูรแห่งห้องปากที่แปดของพวกเราไปมากป่าและแม้แต่อาสูรของปากคดิกาก็ยังถูกเขาสังหารภายในสนามรบว่ากันป่าคนผู้นี้มีร่างอวตารอยู่มากป่าและจัดการได้ยากไปอย่างป่าปรมาจารย์ปีศาจเชิญได้กล่าวขึ้นมาใช่แล้วดังนั้นคนผู้นี้จึงไม่กลัวว่าเขานั้นจะสูญเสียร่างอวตารปรมาจารย์ปีศาจเปลวเพลิงได้กล่าวขึ้นมาคนที่แข็งแกร่งประเภทนี้ที่มีร่างอวตารจำนวนป่ามันนั้นเป็นเรื่องยากที่จะสังหารและที่สำคัญก็คือร่างอวตารของเย่เทียนมันเหมือนกับร่างหลักทุกประการมันไม่สามารถจะแยกตาว่าเป็นร่างอวตารหรือไม่ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถสังหารมันได้ปรมาจารย์ปีศาจเปลวเพลิงไม่กล้าที่จะเดินทางไปที่พันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดด้วยตัวเองเพื่อทำการสังหารเย่เทียนไม่เช่นนั้นเขาคงจะต้องตายถ้าหากเขาไม่สามารถสังหารเย่เทียนได้ชูกวงได้แต่ไปแรกเราจะต้องรายงานเรื่องนี้ต่อเจ้าแห่งสายโลหิตปรมาจารย์ปีศาจเปลวเพลิงได้กล่าวขึ้นมาตกลงปรมาจารย์ปีศาจโลหิตเฉินได้ทำการพยักหน้าตอบรับกล่าวโดยสรุปแล้วพวกเขาจะต้องถูกดุอย่างแน่นอนหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ได้พบกับเจ้าแห่งสายโลหิตสวรรค์ปีศาจทะเลโลหิตผู้ทรงเกียรติคารวะท่านผู้นำปีศาจเปลวเพลิงและปีศาจโลหิตเฉินกล่าวขึ้นมาด้วยความเคารพชูกวางตายแล้วอย่างนั้นเถอะปีศาจทะเลโลหิตได้กล่าวขึ้นมาอย่างเย็นชาใช่แล้วขอรับปีศาจแห่งเปลวเพลิงและปีศาจโลหิตเฉินต่างก็ตัวสั่นเล็กน้อย ปีศาจทะเลโลหิตได้ทำการพ่นลมหายใจออกมาและปรมาจารย์ปีศาจทั้งสองก็ได้กากเลือดออกมาพวกเขานั้นได้รับบาดเจ็บในทันทีนี่คือการลงโทษปีศาจทะเลโลหิตกล่าวขึ้นมาด้วยความเย็นชาว่าปีศาจทะเลเปลวเพลิงความผิดของเจ้านั้นมันยิ่งร้ายแรงยิ่งกว่าเจ้ารู้ดีว่ามันอยู่ในช่วงเวลาสำคัญเจ้าควรจะทำการปกป้องชูกวนตลอดเวลาแต่เจ้ากลับไม่ทำการติดตามข่าวในตอนที่เขาเดินทางออกไปข้าคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยถ้าหากจะคงอยู่ในอาณาเขตของข้าเองปรมาจารย์ปีศาจเปลวเพลิงกล่าวขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาเจ้าคิดว่ามันเป็นอย่างไรพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดต้องการสังหารชูกวนมาตลอดเวลาเจ้าคิดว่าพวกเขาไม่กล้าแอบเข้ามาอย่างนั้นเถอะทะเลปีศาจโลหิตผู้สูงศักดิ์รู้สึกกดดันและอยากที่จะสังหารเขาซะท่านผู้นำชูกวนเป็นคนที่สำคัญไปอย่างมากท่านอยากจะช่วยชีวิตเขาขึ้นมาหรือไม่ปรมาจารย์ปีศาจโลหิตเฉินได้ทำการสอบถามการช่วยชีวิตอย่างนั้นเถอะปีศาจทะเลโลหิตได้ทำการเยาะเย้ยเจ้าเองก็น่าจะรู้ราคาสำหรับการฟื้นคืนชีพขอบเขตตองสุขที่แปดว่ามันคือเท่าไหร่ถ้าหากเป็นสิ่งมีทั่วไปเจ้าและข้าคงจะสามารถช่วยชีวิตขึ้นมาได้อย่างไม่ยากเย็นมากนักแต่ถ้าหากเป็นขอบเขตตองสุขที่แปดมันไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้แม้ว่าเราจะทำการสละชีวิตของเราเองก็ตามเจ้านั้นควรจะต้องเชิญชวนการดำรงอยู่ของสายเลือดตระกูลแห่งเขาว่างป่าเพื่อให้พวกเขาลงมือในครั้งนี้มันถึงจะมีความหวังที่จะฟื้นคืนชีพได้แต่พวกเราจะต้องตายด้วยราคาที่ไม่สามารถจินตนาการได้เพื่อทำการฟื้นคืนชีพเขาเจ้าคิดว่าตอนเราตานจะดินดีอย่างนั้นเถอะปรมาจารย์ปีศาจเชิญและปรมาจารย์ปีศาจเปลวเพลิงได้หยุดพูดในทันทีภายในอาณาเขตแห่งเขาว่างป่าเย่เทียนได้ทำการขึ้นไป อย่างไม่หยุดหย่อนและทำการเปลี่ยนตัวตนหลายครั้งในระหว่างทางและเมื่อเขาเข้าใกล้กับพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดเขาก็เปลี่ยนเป็นร่างกายคารอกที่แท้จริงเราไม่ได้ทำการติดตามพวกเขาไปเราได้ทำการหลบหนีออกมาได้ก่อนเวลาซึ่งระยะทางของมันนั้นห่างไกลไปอย่างมากไม่ว่าพวกเขาจะติดตามมามากแค่ไหนมันก็คงไม่มีทางที่จะสามารถตามเราได้ทันเย่เทียนได้เดินทางต่อและต่อมาก็ได้มาถึงป้อมปราการดวงตาซึ่งทำให้เขาโล่งใจไปอย่างมากณระบบของเป่าสูงสุดเย่เทียนได้ทำการส่งภารกิจและในขณะนี้มันก็อยู่ระหว่างการพิจารณาและหลังจากนั้นไม่นานหลังจากการตรวจสอบของพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดพวกเขาก็พบว่าชูกวงได้ตกตายแล้วและหลังจากนั้นพวกเขาจะระบุว่าเย่เทียนได้ทำภารกิจได้สำเร็จและได้รับรางวัลซึ่งภารกิจดังกล่าวมีผลลัพธ์ในการตอบแทนที่สูงไปอย่างมากเหรียญทองราตรีนิรันดร์หนึ่งล้านเหรียญหอกที่เป็นอาวุธตะทรงสุดรูปแบบที่เก้าชิ้นส่วนกฎเกณฑ์ตะทรงสุดลำดับที่ห้าแม้แต่ตระกูลชินก็ยังไม่กล้าที่จะมีความโลภเพื่อสมบัติในการตอบแทนเช่นนี้ถูกต้องแล้วพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดนั้นช่างใจกว้างไปอย่างมากเย่เทียนยิ้มขึ้นมาและในขณะเดียวกันณตระกูลชินเมื่อรู้เย่เทียนทำภารกิจได้สำเร็จชินบิงก็ตกตะลึงรอบสังหารสู่กวนเย่เทียนทำได้สำเร็จอย่างนั้นเตอเขาทำได้อย่างไรกันชูกวงอยู่ภายใต้การคุ้มครองของสายเลือดในสวรรค์และถึงแม้ว่าเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่เขาก็ไม่คิดว่ามันจะสามารถทำภารกิจนี้ให้สำเร็จได้ชินบิงกล่าวขึ้นมาด้วยความงุนงงและในเวลานี้เขาก็ได้รับการแจ้งเตือนมาจากพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดและเขาก็ไม่รับอนุญาตให้ทำการติดต่อกับเย่เทียนอย่างลับๆนอกจากนี้ผู้อาวุโสของตระกูลชินก็ยังถูกลงโทษอีกด้วยเพราะอย่างไรก็ตามเย่เทียนได้มีส่วนในการช่วยเหลือเป็นอย่างมากในครั้งนี้และสำหรับพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดพวกเขาต้องทำการขึ้นโดยบางจากชิงมิงรู้สึกหงุดหงิดไปอย่างมากแต่เขาก็ไม่กล้าจะทำอย่างอื่นหลังจากที่เทียนเดินทางกลับมาเขาก็ยังคงใช้กาเห็นต้นคำสาปโลหิตสวรรค์เพื่อทำการศึกษากฎเกณฑ์ทรงสุดลำดับที่สี่ในตอนนี้เขายังไม่ได้มีเจตนาที่จะทำการแก้แค้นชิงปิงชินปิงเป็นเพียงแค่ตัวตนธรรมดาคนหนึ่งและไม่ได้มีภัยคุกคามใดๆต่อเขาและเมื่อเขาแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตเขานั้นจะไม่เกรงกลัวตระกูลชินและเขาจะสามารถสังหารชิงมิงได้อย่างไม่ใส่ใจแต่ในตอนนี้ตระกูลชินยังคงแข็งแกร่งมากเกินไป และเขาไม่จำเป็นต้องโยจูตระกูลชินและโดยไม่รู้ตัวหนึ่งแสนลูกตาโบราก็ได้ผ่านไปสิ่งเย่เทียนได้เช่นกันเห็นต้องคำสาปโลหิตสวรรค์จะหมดแรงซึ่งขอบเขตสูงสุดลำดับที่สี่ของเขาก็ได้พุ่งสูงไปถึงขอบเขต แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่าเสียดายที่มันไม่มีทางที่จะรับเห็นต้องคำสาปโลหิตสวรรค์ทั้งหมดของสายเลือดโลหิตสวรรค์ไม่เช่นนั้นเราคงจะสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สี่ได้อย่างสมบูรณ์แบบในขอบเขต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างแน่นอนเย่เทียนได้กล่าวภายในใจหลังจากที่มีการยกระดับขอบเขตกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สี่ความเร็วในการบ่มเพาะของเขาก็รวดเร็วขึ้นเช่นกันตามความปรารถนาของเขาในอีกประมาณหนึ่งแสนลูกตาโบตาเขาจะสามารถยกระดับทักทางการบ่มเพาะของเขาให้ไปถึงขอบเขตสูงสุดของขอบเขตตองสุดขั้นที่เจ็ดได้อย่างแน่นอนผู้อาวุโสกำลังตามหาข้าอยู่อย่างนั้นเตอเย่เทียนได้เข้าสู่ระบบของเป่าสูงสุดและได้พบกับผู้อาวุโสทั้งสิบของพันธมิตรนาจากตะกอมเตอร์จักรพรรดิโบราณดงเกียนเมื่อได้เห็นผู้อาวุโสท่านนี้เย่เทียนก็สัมผัสได้ถึงออร่าอันน่าสะพรึงกลัวบนร่างกายของเขานี่มันก็เป็นเพราะพลังเตรียมลงที่แข็งแกร่งมากเกินไปมันส่งผลให้เกิดการบีบบังคับอันน่าสะพรึงกลัวภายในห้วงมิติในระบบของเป่าสูงสุดคาราวะจักรพรรดิโบราณดงเจียนเย่เทียนกล่าวขึ้นมาด้วยความเคารพจักรพรรดิโบราณดงเจียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยรอยยิ้มปากเย่เทียนเจ้าเก่งไปอย่างป่าเจ้าได้สร้างคุณงามความดีอย่างยิ่งใหญ่ให้กับพันธมิตรอาณาจักรตะวันเตอร์นอกจากนี้เรื่องราวของตระกูลชินเราได้ทำการตักเตือนไปแล้วและในครั้งนี้ข้ากำหาเจ้าเพราะมีเรื่องดีๆที่จะบอกเชิญจักรพรรดิโบราณดงเตียนได้โปรดพูดขึ้นมาเถิดเย่เทียนตั้งใจฟังเมื่อไม่นานมานี้เราได้พบดินแดนสมบัติแห่งหนึ่งซึ่งบรรจุพลังงานที่แปรผันเอาไว้เราได้ทำการเปิดทะเลพลังงานของมันขึ้นมาซึ่งพลังงานนี้มันสามารถปรับแต่งตาและจะสามารถยกระดับประสิทธิภาพของเจ้าได้เป็นอย่างมากเจ้ายังคงอยู่ห่างไกลจากขอบเขตสูงสุดของขอบเขตตังสุขที่เจ็ดไปอย่างมากถ้าหากเจ้าเข้าไปฝึกฝนในที่แห่งนั้นเจ้าจะสามารถยกระดับไปสู่ขอบเขตสูงสุดของขอบเขตตังสุขที่เจ็ดในเวลาหลายร้อยยุคเตาสูงสุดเท่านั้นและด้วยขอบเขตกฎเกณฑ์ตองสุดของดาวเจ้าควรจะสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตตองสุขที่แปดได้อย่างรวดเร็วและพลังงานภายในที่แห่งนั้นก็เพียงพอที่ทำให้ขอบเขตของเจ้านั้นมีความมั่นคงจักรพรรดิโบราณโรงเย็นได้กล่าวขึ้นมาขอบคุณจักรพรรดิโบราณโรงเกียนเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นในส่วนลึกของอาณาเขตแห่งคำว่างป่าในดินแดนสมบัติที่พิเศษเย่เทียนได้ทำการติดตามจักรพรรดิโบราณโรงเย็นเข้ามาในที่แห่งนี้และนอกจากเขาแล้ว มันจะมีขอบเขตตองสุขที่เป็นอะไรตนและแม้แต่ขอบเขตตองสุขที่ก็จำนวนหนึ่งก็เดินทางเข้ามาฝึกฝนภายในที่แห่งนี้เพราะท้ายที่สุดแต่ถ้าหากพวกเขาฝึกฝนอย่างหนักด้วยตัวเองพวกเขาคงจะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนเบ็ดทั่วและเวลาหลายปีในการยกระดับรากฐานกระดำเพาะให้สูงขึ้นอีกเล็กน้อยแต่ถ้าหากพวกเขาเดินทางเข้ามาภายในที่แห่งนี้พวกเขาจะสามารถยกระดับรากฐานของตัวเองได้อย่างรวดเร็วและนั่นก็เป็นโอกาสที่ดีอย่างแน่นอนไม่เพียงแต่จะสามารถประหยัดเวลาในการฝึกฝนจำนวนนับไม่ถ้วนแต่ยังสามารถประหยัดทรัพยากรจำนวนนับไม่ถ้วนได้อีกด้วยเข้าไปสิกลุ่มขอบเขตต่อสูงสุดได้เดินทางเข้าสู่แดนสมบัติแห่งดีและได้เห็นทะเลสาบที่ถือกำเนิดมาจากการควบแน่นของพลังงานพิเศษพลังงานประเภทนี้มันประกอบไปด้วยร่องรอยของออร่าปกติมากมายซึ่งมันเป็นออร่าของกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สี่เย่เทียนได้คาดเดาว่ามันจะต้องมีสมบัติกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สี่ที่กำเนิดขึ้นมาภายในที่แห่งนี้แต่มันนั้นได้ถูกนำออกไปแล้วถ้าหากทะเลสาบพลังงานนี้ไม่ถูกดูดซับมันนั้นจะค่อยๆหายไปกลายเป็นทะเลสาบธรรมดาหลังจากที่ผ่านไปด้วยระยะเวลาที่ยาวนานและนี่ก็คือสาเหตุที่พันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดถึงได้ใจกว้างไปอย่างมากและยอมให้ขอบเขตผู้ฝึกตนเข้ามาภายในที่แห่งนี้เพื่อทำการฝึกฝนแต่แน่นอนว่ามันเป็นเพราะเย่เทียนได้รับการยกย่องจากพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้ามาได้อย่างดีในขณะนี้ขอบเขตตองสุดตะวันตกต่างก็ทำการยึดครองพื้นที่บริเวณหนึ่งของทะเลสาบทีละคนและเริ่มทำการฝึกฝนเย่เทียนเองก็ได้เข้าไปในทะเลสาบพลังงานและทำการดูดซับพลังงานในทะเลสาบอย่างรวดเร็วตุ้มพลังงานจำนวนมหาศาลได้พุ่งผ่านร่างกายของเขามันทำให้ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งมายิ่งขึ้นผลลัพธ์ในการฝึกฝนนั้นมันยอดเยี่ยมไปอย่างมากมันเดือยิ่งกว่าการขัดเกลาทรัพยากรอื่นๆไปอย่างมากเย่เทียนอากาศขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นและเมื่อเวลาผ่านไปการฝึกฝนของเย่เทียนก็ค่อยๆพัฒนายิ่งขึ้นจนมันค่อยๆเข้าใกล้ขอบเขตสูงสุดของขอบเขตเตาสุขที่เจ็ดเวลาได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วและหลังจากที่ผ่านไปสามร้อยล้านลูกเต๋าโบราณในปัจจุบันทะเลสาบพลังงานมีขนาดที่เล็กลงมากกว่าเดิมถึงหนึ่งในสามและในเวลานี้รากฐานการเพาะของเขาก็ได้ไปถึงระดับขีดจำกัดของขอบเขตตองสุขที่เจ็ดหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ใช้เวลาเล็กน้อยเพื่อทำการยกระดับรากฐานการเพาะของเขาให้ไปถึงระดับขีดจำกัดที่แท้จริงของขอบเขตตองสุขที่เจ็ดซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำการยกระดับต่อไปแม้จะเล็กน้อยถึงเวลาที่ทำการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตตองสุขที่แปดแต่ เย่เทียนได้ทำการโจมตีขอบเขตตองสุขที่แปดโดยตรงเขาได้หยิบทรัพยากรบางจากซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการข้ามผ่านขอบเขตและหลังจากทำการขัดเกลามันแตกเขาก็ได้ทำการโจมตีขอบเขตในทันทีและด้วยความช่วยเหลือจากกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สี่มันจะเป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากสำหรับการยกระดับหลังจากที่เวลาพันปาสิบยุคตาโบตาเย่เทียนก็ยกระดับผ่านได้สำเร็จตุ้ง รากฐานกำลังเพาะของเย่เทียนกำลังยกระดับขึ้นอย่างก็โตร่างกายของเขาได้เกินกินพลังงานรอบตัวจะบาข้างพลังงานจำนวนมากได้ถูกกลืนกินโดยข่าวช่วยให้เขาตานสามารถก้าวข้ามขอบเขตได้ในเวลานี้ขอบเขตตองสุดตอนนั้นต่างก็จ้องมองเย่เทียนทีละคนเย่เทียนได้ทำการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตตองสุขที่แปดแต่เขาคือขอบเขตตองสูงสุดที่เดินบนเส้นทางพุ่งแข่งที่สุดด้วยการยกระดับครั้งนี้ความแข็งแกร่งของเขาแต่พุ่งทะยานขึ้นไปอีกขั้นเหตุแต่ข้าถึงสัมผัสได้ถึงออร่ากฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สี่ในตัวของเขาถ้าหากเป็นขอบเขตตสูงสุดที่เดินบนเส้นทางพุ่งแข่งที่สุดและเข้าใจกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สี่ตาพวกเขานั้นจะสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตที่สูงกว่าขอบเขตตองสุขันที่เก้าตาเป็นขอบเขตตองสุขันที่แปดที่เข้าใจกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สี่และยังได้เดินบนเส้นทางของผู้ที่เก่งที่สุดพลังต่อสู้เช่นนี้มันเพียงพอที่เรียกได้ว่าเป็นตัวตนที่ยงโฮพันในขอบเขตตองสุขดีกาซึ่งมันจะสามารถสังหารขอบเขตตองสุขดีกาในระดับทั่วไปได้ทันทีซึ่งคงจะมีเพียงจักรพรรดิชางเชิงและขอบเขตตองสุดที่เหนือกว่าขอบเขตตองสุขดีกาเท่านั้นที่สามารถจัดการกับเขาตาขอบเขตตองสุดตองนี้ได้ทำการชื่นชมเย่เทียหลังจากได้ทำการพูดคุยกันสักพักหนึ่งพวกเขาก็ทำการฝึกฝนต่อไปและเพียงพริบตาเวลาก็ได้ผ่านไปอีกช่วงหนึ่งในเวลานี้รักทางการเพาะของเย่ทีได้มีความมั่นคงจะไปทางการในขอบเขตตองสุขที่แปดเราได้ทำการยกระดับเป็นที่เรียบร้อยแต่แต่โชคไม่ดีที่ในที่แห่งนี้มีพลังงานลงเรือน้อยมากซึ่งมันไม่เพียงพอที่จะยกระดับรากฐานการเพาะของเราให้ไปสู่ขอบเขตขั้นกลางของขอบเขตตองสุขที่แปดแต่อะไรก็ตามเย่เทียนจึงมั่นในหลักการที่จะไม่เอาเปรียบหรือสูญเสียหากเขายังคงทำการฝึกฝนต่อไปเขาก็คงจะสามารถเพิ่มรากฐานการเพาะของเขาตาโดยวิธีนี้เวลาจะได้พันปามากกว่าห้าร้อยยุคต่อโบตาและในที่สุดทะเลสาบพลังงานดังกล่าวก็ได้หมดลงซึ่งขอบเขตตองสุดท้ายตนได้แสดงสีหน้าแห่งความเสียดายพวกเขาปรารถนาที่ทำการฝึกฝนอยู่ในที่นี้อีกสักพักหนึ่งแต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้มีพลังงานอีกต่อไป กลับกันได้อย่างแต่จักรพรรดิโบราณดงเจียนได้เดินทางกลับมาและพาพวกเขาออกจากที่แห่งนี้หน้าป้อมปราการดวงตาเย่เทียนได้เดินทางกลับมาการที่รักทางการพของเขาได้ยกระดับเข้าสู่ขอบเขตตองสุขที่แปดมันก็คงจะเป็นแรงเมตตาที่จะไปดึงขอบเขตขั้นกลางในขอบเขตสูงสุดที่แปดในช่วงเวลาอันสั้นและกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สี่ของเขาก็ได้ไปถึงขอบเขต แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากปราศจากกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สี่มันก็คงจะไม่มีทางที่จะยกระดับได้อย่างรวดเร็วและด้วยความแข็งแกร่งของเขาภายในปัจจุบันมันได้ไปถึงจุดที่อยากที่จะยกระดับตาซึ่งเขาจะต้องหาวิธีการอื่นและในเวลานี้เขาก็ได้นึกถึงอาณาจักรที่หายสาบสูญแต่ถ้าหากเขาต้องการเข้าสู่อาณาจักรที่หายสาบสูญเขาจะต้องได้รับใบไม้ทองคำที่หายสาบสูญเขาจึงได้ทำการโพสต์ภารกิจในระบบของเป่าสูงสุดเพื่อที่จะทำการแลกเปลี่ยนใบไม้ทองคำที่หายสาบสูญเขานั้นคิดว่าเขาคงจะสามารถแลกเปลี่ยนใบไม้ทองคำที่หายสาบสูญกับขอบเขตเตาเสือคนอื่นตาแต่จ่าพัดโบราณดงเจียดกับทำการติดต่อเขาเข้ามาณระบบของเป่าสูงสุดเย่เทียนได้พบกับจ่าพัดโบราณดงเจียดจักรพรรดิโบราณดงเจียดท่านมีใบไม้ทองคำที่หายสาบสูญอย่างนั้นเตอเย่เทียนได้ทำการสอบถามใช่แล้วจักรพรรดิโบราณดงเดียนพยักหน้าตอบรับถึงแม้ว่าใบไม้ทองคำที่หายสาบสูญนั้นมันจะหายากไปอย่างมากแต่สำหรับตัวตนที่แข็งอย่างพวกเราการตามหาพวกมันนั้นต้องใช้เวลาเพียงแค่เล็กน้อยกล่าวโดยสรุปก็คือข้ามีใบไม้ทองคำที่หายสาบสูญอยู่ในการครอบครองจำนวนหนึ่งแต่หากเราต้องการใบไม้ทองคำที่หายสาบสูญข้าสามารถมอบมันให้กับเจ้าตาแต่ข้านั้นไม่ต้องการเหรียญทองคำราตรีนิรันดร์จักรพรรดิโบราณดวงเกียรติถ้าหากท่านมีคำพอใดตายโปรดแจ้งให้ข้าทราบเย่เทียนได้กล่าวขึ้นมาอย่างไม่รีบร้อนข้าต้องการสมบัติชิ้นหนึ่งจักรพรรดิโบราณดวงเกียรติได้เอ่ยคำคองเขาขึ้นมาว่าหลังจากที่เจ้าเข้าสู่อาณาจักรแห่งการสาบสูญแต่ข้าต้องการให้เจ้าค้นหาแสและบางชนิดซึ่งมันคือทองคำที่หายสาบสูญข้าต้องการทองคำที่หายสาบสูญจำนวนหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรถ้าหากเจ้าสามารถค้นพบทองคำเปลวเพลิงที่หายสาบสูญตาเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องเสียอะไรแถมข้าจะทำการมอบตำแหน่งผู้แทนให้กับเจ้าดูตำแหน่งผู้แทนในพันธมิตรอาณาจักรเจ้ากำเนิดนั้นไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของเจ้าแต่มันขึ้นอยู่กับภูมิหลังของเจ้าดูไม่เช่นนั้นไม่ว่าเจ้าจะทรงพลังแค่ไหนมันก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะสามารถได้รับตำแหน่งผู้แทนทองคำเปลวเพลิงที่หายสาบสูญชื่อของสมบัติชิ้นนี้เหมือนเหมือนกับชื่อของท่านเตอสมบัติชิ้นนี้มันมีคุณค่าอะไรอย่างนั้นเตอที่เทียนรู้สึกจะรู้อยากเห็นจักรพรรดิโบราณดวงเกียรติไม่ได้ปิดบังสิ่งใด เขาได้กล่าวขึ้นมาตามตรงว่าเหนือขอบเขตตองสุขันธิกาคือขอบเขตตองสุดในตำนานและกฎเกณฑ์สูงสุดอันดับที่สี่มันจำเป็นให้ต้องใช้เพื่อทำการควบแน่นร่างกายให้ตำนานซึ่งร่างกายในตำนานของข้านั้นคือร่างกายในตำนานดวงเดียซึ่งมันต้องใช้พลังงานจำนวนมากซึ่งทองคำเปลวเพลิงที่หายสับสูญมันสามารถนำมาใช้ในการสกัดของเรียวทองคำที่หายสับสูญตาซึ่งมันจะสามารถส่งเสริมความแข็งแกร่งและยกระดับร่างกายในตำนานทองคำเปลวเพลิงตามันเป็นเช่นนี้นี่เองเย่เทียนเข้าใจได้แล้วตามตำนานที่เล่าขานว่ามันจะมีขอบเขตที่สูงกว่าขอบเขตต่อสูงสุดแต่เขายังคงห่างไกลจากขอบเขตดังกล่าวไปอย่างมากและเขาก็ไม่สามารถเข้าใจอะไรได้มากนักแต่สำหรับเขาเพื่อที่จะไปถึงขอบเขตต่อสุขดีกาเขาจำเป็นต้องเข้าใจกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สามให้ได้เสียก่อนเขาถึงจะทำการโจมตีขอบเขตเตาสูงสุดในตำนานและร่างกายของเพชรตองสุดนี้มันไม่ใช่ร่างกายในตำนานทั่วไปแต่มันจะเป็นร่างกายในตำนานในขอบเขตสูงสุดที่ยึดตามกฎเกณฑ์สูงสุดลำดับที่สามซึ่งมันจะเหนือกว่าร่างกายในตำนานทั่วไปไปอย่างมากแต่แน่นอนว่าการยกระดับโดยร่างกายในตำนานประเภทนี้มันจะยิ่งน่าสะพรึงกลัวขึ้นไปอีกและวัสดุที่จำเป็นนั้นมันจะต้องใช้จำนวนมากและหายากมากเกินไปแถมการเติบโตของมันนั้นจะช้าไปอย่างมากดังนั้นในบรรดาสมาชิกระดับสูงของพันธมิตรอาณาจักรต้นกำเนิดจึงไม่มีใครที่เดินอยู่บนเส้นทางของผู้ที่เก่งที่สุดเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมการต่อไปนี้ครับว่าเหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่ผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วครับขอบคุณครับ